หัวของเอเลี่ยนจะมีความใหญ่โตนะครับ บ่งบอกถึงมันสมองที่ค่อนข้างจะฉลาดเฉลียวกันเลย เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Sculpt People ปรมาจารย์แห่งการปั้นหัวคนในตอนที่ สอง กันแล้วนะครับผมแม่สำหรับใน part ที่แล้วนะครับ ค่อนข้างจะติดใจกับการปั้นหัวคนรูปแบบต่างๆนะครับผม เราก็เลยมาต่อกันใน part ที่ สอง กันอย่างว่องไวสำหรับใครที่กำลังรอเกม Food Fighter นะครับ เดี๋ยวเราก็จะรีบเล่นในเร็วๆนี้นะครับผม เก็บเพชรได้จำนวนเยอะแล้ว เอาละก่อนที่เราจะเริ่มเล่น อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับผม กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการปั้นหัวคนในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วก็มาเริ่มเล่นกันเลยเถอะ อยู่กับวันที่ เก้า กันแล้วเพื่อน โอ้โห ปั้นเป็นคาวบอยคนนี้งั้นล่ะ ขอเป็นผิวสีตรงกลางแล้วกันนะเพื่อน ขยับปึ๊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 บแม่ต้องออกมาเป็นรูปร่างที่ เฮ้ย มีการดัดแบบนี้ด้วยปึ๊บ เออ เพื่อให้เกิดความสมดุล เนี่ยผมขั้นตอนต่อมา นั่นก็คือการทำลูกตาด้วยความเซียนจาก part ที่แล้ว ใน part นี้เราก็เลยสามารถทำได้อย่างรวดเร็วแน่นอน นี่มาสจันเนี่ยผมได้เวลาการเกลี่ยอืมสันจมูกเนี่ยผมมีร่องที่เหมือนจะเป็นคนที่มีอายุสักเล็กน้อยอืมไม่น่าจะเล็กน้อยนะ มาเก็บรายละเอียดให้ดีนี่มีรอยบุ๋มไปด้วย เป็นแก้มที่ตอบตอบลงไปนิดหนึ่งเคลียร์ให้เร็วๆรวดเร็วไปเลยนี่ ต่อไปก็ต้องเลือกทรงผม เป็นผมที่เป็นแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ลูกกระตา อ่าไม่ใช่ หูไปก่อน ใส่ลูกกระตา นี่แหละ โอ้โห โคตรจะเหมือน แล้วไงต่อเพื่อน ถึงเวลาการฉีดพ่น มีสีที่ เอ่อ ประมาณไหนดี ดำๆแล้วกัน โอเค คิ้วดำไปก่อน ส่วนปากก็ไม่น่าจะต้องทำสีอะไรนะ เออ ประมาณนี้ อืม ดูเหมือนว่านี่ก็คือหนวดเครางั้นล่ะ โอ้โห ใช้ได้อยู่ แล้วก็หมวกนี่ ใช่หรือเปล่านะ หรือหมวกนี้ เออ หมวกนี้ ใช้สองเหรียญในการเอาไม้ <laughs> โอเค สุดยอด เหมือนจริงสุดๆไปเลยนะ นี่ เป็นไง ความสร้างสรรค์เครื่องประดับ เอ้า สีพ่นไม่ครบงั้นเหรออืม อะไรก็ไม่รู้ กล่องอะไรเอ่ย เปิดออกมาแล้วจ้า อื้อหือ เหมือนจะเป็นลูกกลิ้ง bye bye เด็กสาว มีลูกค้า วี ไอ พี ฉันชอบดนตรีแรป ลูกค้า วี ไอ พี ข้ามไปก่อนละกัน ปิดเน็ตไปแล้ว คนต่อมาวันที่ สิบเอ็ด สวัสดี ฉันเป็นชาวสกอตแลนด์ มาทำฮีโร่ชาวสกอตแลนด์กัน ปึ๊บ สีขาว ปั้นไปก่อน ปั๊บปั๊บ อืม ทำไมยาวแบบนี้ นี่ เขี่ยเข้าไปแป๊บนึง โอเค แบบนี้ครับผม เออ ได้อยู่ เจาะลูกตาก่อน คราวนี้ท่าทางจะเป็นมนุษย์ โอ้โห มีดวงตาที่ตกตกเล็กน้อย เดี๋ยวผม ท่าทางจะเป็นผู้ชายนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้ ฮีโร่ของสกอตแลนด์ อืม คิดไม่ออกเลยว่าคือใคร ได้เวลาที่เราจะมาทำการใส่ลูกกระตากันหน่อย เดี๋ยวผม โอ้โห เป็นสีแบบนี้ ทรงผมแบบนี้เหรอ หรือว่าเป็นอันนี้ สิบห้า โอ้โห <laughs> มาต่อไปโอ้มีหน้ากากซะด้วยนะฉีดพ่นสีฟ้าปืดเนี่ยผมอีกฝั่งก็น่าจะเป็นสีขาวนะครับผมมีไหมนะไม่น่าจะมีนี่คืออะไรกันดูสิลูกกลิ้งสามารถเฮ้ยกลิ้งให้เป็นแบบรอยขรุขระแบบนี้ได้ด้วยดูสิกลายเป็นหลุมพระจันทร์อุปกรณ์ใหม่ก็คืออันนี้สามารถกลิ้งแล้วก็อ๋อลบแบบว่ารอยขรุขระกันได้แม่มีอุปกรณ์ที่ค่อนข้างจะเยอะแยะกันเลยนะฉีดสีแดงกันหน่อยปรืดอือหือจะชอบหรือเปล่าเอ่ยอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันปะเสร็จแล้วล่ะฮีโร่เก็บงานขั้นสุดท้ายกันไหมลองแบบบีบค้างเข้าไปนิดนึง <laughs> ชอบหรือเปล่าเอ่ยสร้างสรรค์เครื่องประดับได้สองดาวนี่ผีกระสือ <laughs> bye bye เจ้าหนูคราวนี้ฉันชอบประเทศฝรั่งเศส Vive la France คือใครกันนะบีบเข้าไปก่อนด้วยความชำนาญเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเออเก็บรายละเอียดทำปากด้วยปั๊บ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 ปากหรือจมูกก็ไม่รู้ล่องตาคราวนี้ตาค่อนข้างจะโตเหมือนกันเคลียร์กันหน่อยเคลียร์แบบว่าโคตรรวดเร็วโคตรละเอียดเฮ้ยปากยิ้มนี่ดูสิ <laughs> ยิ้มแบบว่าโคตรสยองขวัญรึบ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 หรือว่าเป็นคนดังอันนี้เราก็ไม่รู้จริงๆเรียบร้อยจากนั้นก็มาสีส้มๆปืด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 อ่าแก้มส้มปากสีแดงนี่ฉีดเข้าไปปากแดงแบบนี้แล้วก็คิ้วเป็นสีดำเนี่ยผมน่าจะดีอยู่ไปเลยโอ้โหเป็นแบบนี้เฮ้ยเหมือนจะเป็นเชฟซะด้วยนะนี่แหละตอนนี้ใส่เข้าไปให้หมดใส่หมวกปุ๊บหมวกเชฟนี่ใส่ฟันสามารถใส่หนวดแบบว่าหลากหลายรูปแบบได้เป็นเชฟแบบไหนกันดีแบบหนวดสีดำแบบนี้ใส่ลูกตาเดี๋ยวผมโอ้โห เชฟท่าทางหน้าตาน่ากลัวไปเลยยอดเยี่ยมจริงๆมาปรับแบบว่าให้หน้าสลิมลงหน่อยนิดหนึ่งปึ๊บปึ๊บ <laughs> เย่เรียบร้อยอุ้ยมันชอบจริงๆสามดาวไปสิ <laughs> ทำไมรูปตรงนี้น่ากลัวจริงๆเลยนะคนต่อไป วี ไอ พี มาอีกแล้วจ้าพ่อฉันชอบราชาไม่เอาไม่รับดูสิเจ้าคนนี้ฉันจะไปเอเรียห้าสิบเอ็ดเฮ้ยอย่าบอกนะเราจะได้ปั้นเจ้าเอเลี่ยนนี่ตอนนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเราต้องค่อยๆอ่าดึงออกมาประมาณนี้เจาะตาของเอเลี่ยนนี่ตาค่อนข้างจะใหญ่ฟรึบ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 โอ้โห ได้เวลาการเขี่ยเอ้ยเขี่ยทีเดียวแบบว่าหน้าเป็นเอเลี่ยนแบบนี้เลยค่อยๆขยี้ค้างให้มันแบบว่าผอมเพรียวเบาบางหัวของเอเลี่ยนจะมีความใหญ่โตนะครับบ่งบอกถึงมันสมองที่ค่อนข้างจะฉลาดเฉลียวกันเลยปรึบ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 นี่ฝั่งนี้มีโหนกอยู่เออเก็บตาเก็บรายละเอียดฮึบฮึบครบหรือยังเรียบร้อยโอ้โหนี่ก็คือดวงตาของเอเลี่ยนงั้นเหรอเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดำๆแบบนี้น่ากลัวจริงๆเลยนะถ้าใส่ตาของมนุษย์จะได้หรือเปล่านะก็ได้เหมือนกันแต่ว่าดูไม่เป็นเอเลี่ยนฮึบต่อไปก็เป็นขอบตาแบบไหนกันดีเอขอทำการดูแป๊บหนึ่งนะสีเขียวมาปรืด เอเลี่ยนดวงตาสีเขียว นี่แหละ สวยงาม จากนั้นก็ขอทำการเปิดลูกกลิ้งไถปากเอเลี่ยนกันหน่อย ควรจะมีผิวที่ขรุขระบริเวณที่เป็นปากแบบนี้นะครับ ได้เวลาการเขย่ากระป๋อง ปื๊ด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 โอ้โห เคลือบอะไรวะเนี่ย เคลือบเงา นี่เรียบร้อย เอเรียห้าสิบเอ็ด เก็บงานกันดีไหม ได้ดึงหัวเอเลี่ยนให้ นกนกนุ่นนุ่นประมาณนี้ ต้องได้แบบสามดาวแน่นอนอือหือเอเลี่ยนเอเรียห้าสิบเอ็ดไปแล้วจ้า วันที่สิบสี่ มีทิปด้วยล่ะ เงินเยอะอยู่ตอนนี้อู้มีร้านค้ากันด้วยนะ สามารถอัปเกรดรายได้ออฟไลน์ กระสุน วี ไอ พี อะไรก็ไม่รู้ นี่มันบูทลีนี่หว่า ผิวเป็นแบบแรกละกัน นี่ปื๊ดปรื๊ดใช่บูทลีหรือเปล่านะ โอ้โห จะปั้นเกินอะไรออกมาเยอะขนาดนี้ จากนั้นก็เขี่ยเข้าไปอ่าดวงตาที่ไม่ค่อยจะใหญ่โตมากนัก เขี่ยแบบนี้ปึ๊บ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 โอ้โห เป็นหน้าแบบนี้เลย เก็บรายละเอียดแค่จิ้มก็อื้อหือหดได้มากมายกันเลยนะ นี่เสร็จเรียบร้อยอะจูโอเค ใส่หูด้วยมา หรือว่าจะเป็นผมแบบนี้ ไม่ใช่แล้วต้องแบบนี้ แล้วก็ดวงตานะครับ เป็นแบบนี้ครับผม มา ได้เวลาการใส่หน้ากาก แล้วก็ฉีดพ่นสีแดงรึบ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 คิ้วดำบุตลี นี่เลยครับผม จากนั้นก็ปากสีส้มๆ ได้หรือเปล่านะ ขอทำการเปิดหน้ากากดูก่อน โอ้โห ได้อยู่ ไป อยากได้ส่วนของลำตัวไหม ปิดเน็ตอยู่ ไม่สามารถจะเห็นส่วนของลำตัวได้ ไม่เป็นไร เราเคลือบก่อน ปื๊ดปื๊ดเอ้ย มีความเงาอ๋อเขาเรียกว่าพัฒนาฝีมือ สุดยอด เก็บงานกันไหม ไม่จำเป็นอืมชอบจริงๆเลย อุ้ย เครื่องประดับไม่ครบงั้นเหรอ ทำไมได้สองดาว ไม่รู้เหมือนกัน เอาละวันที่สิบหก วี ไอ พี มาอีกแล้ว รู้จักพ่อคนตลกไหม ไม่รู้จัก ไปก่อน มา คนนี้ โอ้โห นี่มัน ชาลีช็อกโกแลต หรือเปล่านะ เฮ้ย เป็นหญิงสาวที่สวยงามจริงๆ มา หน้าขาวๆ ตามแบบไปเลยนะเพื่อน เอาละ บีบเข้าไป มา จากนั้นก็เดี๋ยวเราจะเริ่มทำจากลูกกระตากันก่อน อืม เหมือนจริงอยู่ คนนี้นะครับ ท่าทางจะมีเครื่องแต่งกายที่ค่อนข้างจะเยอะ หน้าตาก็มีความแบบว่าโหนกแก้มสูงนิดหนึ่ง นี่ โครงหน้าที่ชัดเจน เอาละ ค่อยๆ จมูกก่อน ไล่เลียงมาทางด้านขวา จัดการคิ้ว อ่า แล้วก็ตรงนี้ ปึ๊บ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  เออ เสร็จเรียบร้อย ทรงผมก็เป็นแบบนี้เลย เดี๋ยวค่อยมาทำหยักหยักกันนะครับ นี่ดวงตาสีดำ มีรอยยิ้มไม่เอ่ย ยังไม่มี ได้เวลาการทำทรงผม โอ้โห เฮ้ย แค่จิ้มค้างไว้ ทรงมันก็มาเองทันที อืม ฝั่งขวาด้วย ต้องเก็บรายละเอียดกันให้ครบถ้วน อ่า แล้วก็ด้านบนสุด ฮึบฮึบฮึบ เออ เรียบร้อย พ่นขอบตากันหน่อย สีฟ้าฟ้าปั๊บปั๊บคิ้วสีอะไรเนี่ย เหมือนจะเป็นสีส้ม น่าจะเป็นสีนี้ โอเค โอ้พ่นได้ดีเยี่ยม ปากเขียวก็มา ปรืด <laughs> โอ้โห โอ้โห สีเข้าปากหมดแล้ว ไป เออ จากนั้นก็มาตกแต่งครับผม ฟันแบบนี้ ฟันสวยงาม หมวกสูงๆ ได้หรือเปล่านะ เฮ้ย หมวกนี้สิ นั่นแหละ โคตรจะเหมือน ไปเลย ดูสิ ครบถ้วนแน่นอนนี่ เป็นไง ชื่นชอบฝีมือไม่เอ่ย เอาละ วันที่สิบแปด คราวนี้ ฮู้ นี่มัน อะไรวะเนี่ย เหมือนจะเป็น เอ่อ หัวกะโหลกนั่นล่ะ เฮ้ย เพิ่งเคยได้งานแบบนี้ น่าตื่นเต้นจริงๆ โอ้โห ทีเดียวอยู่ เอาละ ทำปากของหัวกะโหลก เฮ้ย เฮ้ย คราวนี้ม้วนเป็นกลมๆ ท่าทางว่าจะเป็นตัวที่ไม่ธรรมดา ตาโบด้วยตรงกลาง โอ้โห โบสองข้าง เขี่ยๆดูสิ เฮ้ย ดูสิ มีความแบบว่า เฮ้ย ทำเป็นโครงแบบนี้เลย นี่มันอะไรวะเนี่ย อืม น่าสนใจ ดูสิ หัวกะโหลกที่แสนจะสวยงามแน่นอน ปึ๊บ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  ได้มาขนาดนี้ก็โอเค เอ๊ะ เมื่อไหร่จะครบวะเนี่ย เฮ้ย หมุนวนหลายรอบแล้ว เออ จากนั้นก็ดูฟันหน่อยสิ ฟันเรียงสวย <laughs> เออ อันนี้สิ ตามแบบ ฟันด้านบนก็มี ประมาณแบบนี้ เออ ไปเลย คราวนี้มีแบบว่าสีอะไรเนี่ย สีชมพู ปรืด โอ้โห พ่นเข้าไปในร่องฟัน ทำเป็นเหงือกงั้นสินะ เหงือกสีชมพู ปึ๊บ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  ด้านบนเป็นดอกกุหลาบ ต้องเป็นสีแดง แล้วต้องแซมด้วยสีดำหรือเปล่านะ ลองดูสิ เปร่าเปร่า โอ้โห เขาเรียกว่าแรงเงา เดี๋ยวผมไปเลย <laughs> ลูกกระตา เอาเป็นดวงตาแบบไหนก็ได้ สีน้ำตาลและกันเพื่อน พรึบ สองดวง ต้องมองมาที่ทางนี้ เป็นไง โอ้โห ตาเหล่ <laughs> สุดยอดจริงๆ ตามแบบไปเลย มาเขย่าพ่นความเงา ปั๊บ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  อืม เป็นเงาที่สวยงาม เอาละ ตรงตามสีหรือเปล่าเอ่ย เฮ้ย เรียบร้อย การแรงเงาได้ผลนะครับผม หัวกะโหลก มา ถือกลับบ้านไปแล้ว วี ไอ พี มาอีกแล้ว เธอชอบผมสีเขียว แมว ไปเลย เฮ้ย นี่มันเดอะล็อกนี่หว่า โอ้โห นักมวยปล้ำที่หลายๆคนน่าจะรู้จัก โอเคนะครับผมก็สำหรับใน part นี้เราก็ขออยู่เพียงวันที่ ยี่สิบ เท่านี้ก่อนละกัน สำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์คลิปนี้นะครับ กดติดตาม กดปุ่มกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้กับพี่อาตี๋ในการปั้นหัวคนในวันหน้านะครับผม ในวันนี้ก็คงต้องขอตัวไปพักก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ รอไปก่อนนะ เจ้าหนู